สตอเบอรี่สวยๆครับ จากไร่ของเรา แดงจึ่งขึงเลยครับ แดงแดง แดงจึ่งขึง บ่ายโมงแล้วครับ ได้เวลาพักเบรก ปอก 8 ครับ พักเบรกแล้วก็ลุยอีกเทื่อก็บ่าย 3 ปิดผ้า อีกชั่วโมงหนึ่งครับ จบเลย ป่าสตอน้อยๆครับ หลังจากที่เราย้ายมา ออกมาจากหม่องเก่าแล้วก็มาอยู่หม่องนี้แหละครับนี่ ป่าสตอน้อยๆ บ่ใหญ่ ครับผม นี่ครับ หลังจากเลิกงานแล้วก็เดินกลับห้องพัก นี่ครับห้องพักเขากับหมากซานติดกัน เถ้าแก่น้อยๆครับ เบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาเลยครับ <laughs> ในคามาม่าครับ คำพม่า คามาม่า เถ้าแก่ใหม่ครับ เถ้าแก่น้อยๆ เถ้าแก่น้อย นายจ้างใหม่ อันนี้ก็จักสิปลูกหยังบุนี่ รถก็เพิ่งมาไถมื้อนี้ครับนี่ ครับผม ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ